คืออะไรคือโฮม่าไทยแลนเ์แนนะสวัสดีฮ h ลโ l o I can see Thai language here. โอเคป a ป a า a าสปะป๊ a ยาสอ a อ a ะ a รอ Can can we sit there? Can can we sit there? Sit over there. Okay. And do you have menu? Menu Menu ต เออเออวันเออวันสิเด็ดของของจัวครับอยู่ที่เออเกสกายนะครับนาวตัวเซียเดอะบนจัวที่ที่พนสกายดีเทียมียนมาพาเที่ยวพม่าพม่าพาเที่ยว the people the culture the food let me show you Myanmar okay อ่ามีวพี่ผมสั่งให้พี่แล้วโอเคกินได้กันเด้อ ตาไทยครับแบบพูดไทยได้ไหมครับ Can you speak Thai? English Thai เขีโอเคเออ you have เอ่อพาเที่ยวไทยสามารถเที่ยวพาเที่ยวโอ้ยเที่ยวทไมไ่ได้เลยมันได้ยังไม่ได้ดิฉันเลือกไทยเดยลาซาด้าอ่ะไอ this one. Lemon juice. Uh, lemon juice, uh. lemon no. Emot, uh. limo, limo. emot. Mm. Emot, uh. emot. Emot, emot. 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 style, Emot. Uh. Emot. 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 Burmese style, style, <laughs> เปียดนาเวียนนามอไทยเวียนนาออไทไทยอเวียนนาเรียนมาสไตล์อไทยสไตล์โอเคโอเคเขียนครับหรือมาเลเซียก็มีอ็ได้หรอกแล้วถ้ามาใหม่เดวก็อยู่ที่เมืองเรื่องว่า Yeah.

โจเดี์โจเดี Thank you chili ch chili Yes Million อ่ะ Spicy, spicy. Uh. medium No Hi อ๋อ No man No man Spicy, spicy. Uh. This is papaya salad in m u n g y u a City Myanmar fisot thai fisot i can see the thai language here but they also have the advertisement thai language that means uh, burmese people take the uh, please sightseeing pama we can take you a tour On. Sugar. Sugar, peanuts. It yeah, is he optional salt. <laughs> Burmese style. Usually in Thailand I always ask the, uh, the person who makes the papaya salad for me no sugar. It's my style. But in Myanmar a lot of sugar put into the papaya salad is so different huh. so i can guess the taste the taste is gonna be like sour and sweet it's like tam thai not tam lao in my country thai people usually like spicy and salty but here different so let's check this out You are in Mung Yua city, Myanmar, Sky State. โจเดีเวอร์ก hmm. ดอร่อยครับ mm hmm. ปแปลกๆด้วยแต่ก็อร่อย mm hmm. เอาพี่ลองชิมดิการันตีดิว่าผมบอกว่ามันอร่อยจริง นครับมีโอกาสได้กินตำพม่าแบบนี้นะต้องมาชิมที่พม่าเท่านั้นแล้วก็ไม่ต้องไปบอกเขาครับเขาทำอะไรก็ทกําไปจุดหลักๆของที่นี่เขามีมะเขือเทศแบบเขียวนะครับบ้านเรามะเขือเทศอาจจะเป็นสีแดงๆนี่แบบสีเขียวแต่ผมรอกี่ช้อนไม่รู้ไปช้อนสิบไปช้อนออนนี้เดียวเองนิดเดียวเขาใส่นิดเดียวนะครับชิมครับอร่อยหรือเปล่า เี่ยวมะนาวเราใช้กะปิแทนปลาแดใชบปลาละปลาแดบไม่ใส่ใส่กะปิครับรสชาติคล้ายๆกับตำลาวที่มุมสาลีแล้วก็ตำราวหลวงพระบางก็เหมือนกันครับใส่กะปิเหมือนกันเออตำราวตัวใหญ่ใส่กะปินะรนนอร่อยแต่ของเรามันจะออกหนักทาระเย,ยอะหน่อย ไม่มีปัลลัง์ครับแต่ก็อร่อยครับมันหัวแล้วก็รสชาติมันแบบเหมือนกับมีกระปิอยู่อ่ะมันหอนมอยผมชอบอยู่แล้วครับใส่กระปิอ่อครับจำแค่กินครับต้องมากินอย่างอื่นอีกของเมืองนี้หลายอย่างครับอยู่ที่เมืองบอกแล้วครับว่าอร่อยชัวร์ so delicious <อ> my brother confirm thanks for watching มันย uh ั่ว